ย่ามานี่ ไอ้เบียร์ก็กิน โอ้นึงแค่
สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าเกิดปรากฏการณ์ผีเสื้อนับแสนตัว บินว่อนเต็มหมู่บ้านพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง บ้านมุงเหนือบ้านมุงใต้ ตำบลบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ทางตรวจสอบพบว่ามีฝูงผีเสื้อสีเหลืองสวยงามเต็มไปหมดเลยครับ บินว่อนบุนเวียนเป็นกลุ่มๆกระจัดกระจายอยู่บริเวณรอบหมู่บ้าน ตามถนนหนทางตอกซอกซอย เต็มไปด้วยผีเสื้อสีเหลืองบินเต็มท้องฟ้า สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้านและดึงดูดนักท่องเที่ยวที่พบเห็นเป็นอย่างมาก ชาวบ้านที่นั่นครับบอกว่าในช่วงทุกฤดูแล้งสภาพอากาศที่เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆจะทำให้มีฝูงผีเสื้อจำนวนมหาศาลออกมาจำนวนมาก ซึ่งส่วนหนึ่งจะไปเกาะบริเวณพื้นถนนที่เป็นพื้นที่ที่เปียกชื้นเพื่อดูดกินน้ำกินแร่ธาตุ ชาวบ้านจึงใช้สายยางลาดลงรถเป็นแอ่งน้ำ และในทุกๆวันก็จะมีเด็กออกมาวิ่งไล่จับผีเสื้อกันอย่างสนุกสนาน
เปียกแล้วมันจะมาอยู่
อ๋อชอบน้ำเปียก
เวลาไปนอนมาจันมาแย่พี่จวบไปกินต้นไม้ไม่ได้บ่
นี่นะครับ ตามสภาพที่เห็นบน ชายคาบ้านบนถนนที่มีพื้นเปียกไปด้วยน้ำจะเต็มด้วยฝูงผีเสื้อเต็มไปหมดเลยครับ ก็จะเป็นพันเดียวชาวบ้านที่นั่นก็จะเรียกว่าผีเสื้อแกลบครับ ก็เดินไปมาที่ไหนชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ทำร้ายอะไร ก็มีบ้างที่ตกลงกับพื้นไก่ก็จะมาไล่จิกกิน นักท่องเที่ยวที่ไปวันนี้ก็มีหลายท่านครับ ก็ได้ใช้ภาพถ่ายไว้เป็นที่ระลึกดูสวยงามจริงๆฮะ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดในช่วงหน้าแล้งที่บ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ในช่วงวันสองวันนี้ก็ยังมีโอกาสได้เห็นอยู่นะครับ ก็แวะเวียนกันไปได้ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากตัวเมืองพิษณุโลกเราก็ไปแค่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลเมตรนี่เอง นับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ สำหรับพิษณุโลกบ้านเรา
ติดเชื้อ ติดเชื้อ ติดเชื้อ